สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็จะมาแบ่งปันสูตรอาหารกันเนาะวันนี้เราจะมาทำไก่ยอกันนะคะ อันนี้ <laughs> อันนี้นะคะเป็นไก่ยอที่ เราทำไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาพาเพื่อนๆทำนะคะว่าใส่อะไรบ้างขั้นตอนทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะถ้าเกิดไก่มันเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ เราก็หั่นก่อนเนาะ <laughs> อันนี้ก็ หั่นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปบดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยก็ได้ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาไก่ลงไปบดเนาะ ใส่น้ำได้นะคะ เติมน้ำได้เนาะ ใครจะใส่น้ำแข็งก็ได้นะ แต่เราไม่ใส่นะคะ เครื่องปั่นของเรามันเล็กอะ <laughs> นะคะ บดให้เขาละเอียด นี่นะคะมันก็ได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปนวดอีก อันนี้นะคะเราก็จะปั่นส่วนที่เหลือให้เสร็จเนาะ เดี๋ยวเราจะมา ทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ค่ะต่อมานะคะเราจะ มีส่วนผสมอะไรกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะเราก็จะมี อันนี้นะคะเป็นผงฟูนะคะ ผงปรุงรสนะคะ แป้งมันค่ะ พริกไทยค่ะ แล้วก็น้ำมันงานะคะ น้ำมันงานะคะ ผงปรุงรส อันนี้นะคะ วันนี้จะใช้เนื้อไก่ 600 กรัมนะคะ แล้วก็จะใส่ผง อันนี้นะคะ ใส่ไปแค่ ครึ่งช้อนชานะคะ นิดหน่อยก็พอนะคะ ผงฟูใส่มากฟูมาก ใส่น้อยฟูน้อยนะคะ ใครจะใส่ผงนัวอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใส่ไอ้พวกเนี้ย ลงไปตอนที่ปั่นเนื้อไก่เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเครื่องปั่นเรามันเล็กค่ะ ไม่สามารถ อันนี้นะคะ แป้งมันเราใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ <laughs> แล้วก็น้ำมันงานะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้เนาะ แต่เราชอบ ใส่มากหอมมาก ใส่น้อยหอมน้อยนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ ใครจะใส่เยอะมากน้อยแค่ไหนก็ตามใจ ส่วนเราใส่ประมาณ 2 ช้อนชาเนาะ ใส่มากนัวมาก ใส่น้อยนัวน้อยนะคะ แล้วก็พริกไทยนี่ใส่ได้เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าจะได้หอมๆเนาะ นี่ ใส่เยอะๆเลยนะคะ วันนี้ดัดจริตนิดนึงนะคะ ใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่าขี้เกียจถอดแหวนเนาะ อุ้ยมันจะต้องหอมแบบเผ็ดดุเดือดแน่เลย เพราะว่ามันเป็นพริกไทยเม็ดนะคะ เราไม่ได้ใช้พริกไทยผงเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดให้เขาเข้ากันนะคะเพื่อนๆ ลงมือนวดโลดนี่นะคะ ตอนที่ปั่นไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้นะ หรือจะใส่เป็นน้ำเย็นแทนก็ได้นะคะ แต่ของเราเราใส่เป็น น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละ มันก็จะเห็นสีพริกไทยเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเราใส่เยอะ มันจะได้ หอมหอมหอมนะคะ บ้านรกนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ นี่ค่ะนวดให้เขาเข้ากัน เพราะว่าเนื้อไก่เราก็ละเอียดมากพอแล้วนะคะ นวดนวดนวด นวดไปประมาณสัก 3-5 นาทีก็ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็นวดไก่เสร็จแล้วเนาะ นวดประมาณ 5 นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเขานะคะ เข้าแช่ช่องฟรีซ 1 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจะเป็น ตู้แช่เย็นธรรมดาก็ได้ แต่อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่าแต่ว่าช่องฟรีซอะมันจะแบบว่าทำให้ไก่แบบว่า เหือเด้งเร็วมากกว่านะคะ คือมันจะแบบว่าความเย็นเนาะ นะคะ จะใช้แรปอย่างนี้ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเลยก็ได้ หรือว่า ของเรานะคะ ตู้เย็น ตู้ช่องแข็งมันเล็ก ดังนั้นเราก็เลยจะต้อง ย้ายมาใส่นี่นะคะ แล้วก็แบบว่าเอายัดเข้าไปในช่องแข็งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ จัดการ โอ๊ย จัดการแรปเขาเนาะ ว้า เข้าไปอยู่ในช่องแข็งนะคะ 1 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ไก่ของเราก็ครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาออกมานวดกันนะคะ ลงเป็นไรลูก จะนวดมือก็ได้นะคะ แต่ว่า เราคิดว่ามันน่าจะเย็นเด้ นี่นะคะ ลักษณะไก่เราเห็นไหม เห็นพริกไทยชัดไหมคะ เดี๋ยวเราจะนวดเขานะคะ 5 นาทีเนาะ เย็นนะคะ อาจจะเปลี่ยนไปใช้ทัพพีนวดแทน เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ 5 นาทีเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็นวดเขาครบ 5 นาทีแล้วนะ แต่ว่าเราก็นวดเขาเกินนิดหน่อยนะคะ จะนวดเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เป็น 5 นาที 10 นาทีก็ได้เนาะ เพราะว่าเนื้อไก่ยอเราจะได้เด้งๆนะคะ ก็คือ ต่อมานะคะ เราก็จะเอามา ห่อกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ห่อในวันนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ใบตองนะคะ เพราะว่าไม่มีแล้วก็ห่อไม่เป็น ตอนนี้แบบว่าถนัดห่อฟอยล์มากกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ห่อฟอยล์กันเนาะ ตัดเขายาวนิดนึงนะคะ เพราะว่า เผื่อมันไอ้นี่ เผื่อมันจะเด้งมาก ใช้มือจุ่มน้ำเนาะค่ะ แล้วก็จับเขานะ มันจะได้ไม่ติดมือมากนะคะ จะ ทำใหญ่มากเล็กมาก อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ของเราก็ทำประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะห่อเขานะคะ นี่นะห่อเขาไปเลย ห่อนะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้ว1อันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ ครบหมด ในนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ต้องเก็บให้เรียบ เพราะว่าเนื้อไก่ เนื้อสัตว์ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แพงมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ไก่ยอของเราก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 3 อันค่ะ อันนี้อันใหญ่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขานะคะ ไปนึ่งเป็นเวลา 25 นาทีนะคะ เดี๋ยวถ้าครบ 25 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ไก่ยอของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมๆกันเลยนะคะว่าจะออกมาหมูหรือจ่าค่ะ ร้อนอยู่เลยนะคะ มันยังร้อนอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาไก่ยอของเรานะคะ ฟองอากาศก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม <laughs> ทำทีไรก็ฟองอากาศเยอะตลอดเลยอะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเขาไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ก็ได้อยู่เด้นี่ ยังร้อนอยู่เลยค่ะ เด้งเด้งดึงดึง ดึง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  ไก่ยอค่ะ นี่ค่ะ หั่น เย็นนี้เมนูอะไรดีนะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือหน้าตาไก่ยอของเรานะคะ ก็จะเด้งๆดึงๆนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำ ยำไก่ยอกินค่ะวันนี้ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ